สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CARADIUM นะครับผม อาทิตย์ที่แล้วบอลไม่ได้ลงคลิปเลยพอดีไปต่างจังหวัดมา วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตบอนสีให้เพื่อนๆชมกันนะครับผม เดี๋ยวมีต้นไหนที่ บอลแบ่งปันได้ก็จะมาแบ่งปันในราคาพิเศษนะครับ ต้นนี้ของบอลต้นนี้นะครับ เป็นลูกไม้นะครับผม ของสวนเองนะครับ สวยมากๆเลยนะครับผมใบเขา นะครับ ใบใหม่เปิดมา ด่างนะครับ นี่ลูกเขาเต็มคอนะครับ ผมบอลยังไม่ได้แยกเลย ยังไงบอลจะมาแยกให้นะครับ เกาะเกร็ดนี่เกาะเกร็ดเจน2นะครับ ขอบใบจะเข้มๆนะครับ เกาะเกร็ด ช่วงนี้ไม้เขาจะออกเป็นเหลืองๆนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นเย็นลง ก็ไม้ด่างก็จะเหลืองนะบอลคิดว่านะเนี่ยอย่างใบเปิดมาใหม่ๆก็จะเหลือง เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าบอลมีต้นไม้ที่จะมาแบ่งปันหรือเปล่านะครับ ตู้นี้อ๋ออันนี้ใหญ่มาก ต้นนี้ส่งไข่ครับ เดี๋ยวบอลจับแยกหน่อวันนี้ดีกว่าครับผม นี่ครับใบใหม่เปิดออกมาอีกแล้ว ครับ มีหน่อเขาด่างค่อนข้างจัดเลย เนี่ยครับ ป้ายโหดๆเลยนะครับ ป้ายโหดๆเดี๋ยวยังไงจะมีมาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวให้ฟื้นก่อน กำเนิดพลอยไม้สวยอีกไม้หนึ่งนะครับผมเป็นไม้ป้ายไม้สวยป้าย น้องให้หน่อแล้วเหมือนกันนะครับ น้องให้หน่อไม่ได้กลับมานานให้หน่อเต็มเลยนี่เป็นศิลานักปราชญ์ ให้หน่อนะครับบอลเพิ่งจะผ่าทำจำนวนไป หน่อขึ้นอีกแล้วครับเนี่ยครับบอลจะแหวกดินไว้อย่างเงี้ยนะครับผม เพื่อให้น้อง แบบเวลาขึ้นมาน้องจะได้แบบแข็งแรงเลย ครับผมไม่ต้องดันดินขึ้นมา อันนี้ภาษาไม่ต้องดันดินขึ้นมา เดี๋ยวบอลพามาชมฉัตรชินกรก่อนนะบอลจะแยกหน่อเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะ เพื่อนไหนสนใจฉัตรชินกรก็เป็นไม้แลอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์ปอผสมนะครับ ครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับต้นนี้ครับป้ายโหดๆอย่างเงี้ยเลยนะครับ มีใบใหม่เนี่ยโหดมาก แล้วลูกเขาอะครับที่เป็นหน่อที่ขึ้นมาครับเขาด่างแล้วนะครับเนี่ย เขาด่างแล้ว ฉัตรชินกร ไม้หน่อนี่มีอยู่2ต้นนะครับ มีอยู่2ต้น นะมีอยู่2ต้น เดี๋ยวบอลแยกแล้วจะมาแบ่งปันในคลิปนะนี่เพชรแพนด้าก็ไม้ด่างป้ายสวยๆเลย ไม้ด่างป้าย สวยเลย พอในไข่ วันเสาร์ต้นนี้บอลรอดอกเลย บอลรอดอกนะบอลมีหลายต้นแต่ต้นนี้บอลเก็บไว้ตั้งรอดอก นะวันเสาร์ ดูตู้ที่พอจะแบ่งได้นะครับ น่าจะแบ่งได้บอลมีชายชนอยู่ที่อีกบ้านหนึ่งนะครับอีกสวนหนึ่ง นี่เป็นลูกไม้ ใบกลมเปิดนะครับแม่สวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับบอลปล่อยนะ อยู่ที่450 บาทรวมส่งนะครับ สวยมากๆนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับเขาจะด่างเปิด เหมาะกับเอาไปตั้งแม่แล้วก็ผสมดอกนะครับต้นนี้นะครับบอลให้450 บาทนะบอลมีอยู่3ต้นเท่านั้นเองนะครับผมมีอยู่3ต้นเขาด่างเปิดแล้วก็ใบกลมนะครับแม่เขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับเดี๋ยวบอลพาไปชมต้นแม่นะครับชมต้นแม่นะ แต่ตอนนี้ต้นแม่เขาเป็นจอมอยู่นะครับนี่มี3ต้นนะครับใครรับต้นที่1นะครับผมพิมพ์ใบกลมเปิด1นะครับ ใครรับต้นที่2นะครับ อย่างนี้นะครับพิมพ์ใบกลมเปิด2นะครับ ใครรับต้นที่3หลอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ พิมพ์ใบกลมเปิด3นะครับ สวยๆนะครับผมสวยๆนะครับ450 บาทนะครับ450 บาทนะครับ เป็นไม้ใหม่นะครับของสวนนะครับเดี๋ยวบอลพาไปดูต้นแม่ก่อนเขาเป็นจอมนะครับผมต้นแม่ เป็นจอมแล้ว นะแต่ตอนที่แม่เป็นจอมสวยมากๆนะครับสวยมากๆเนี่ยครับด่างขาวๆอย่างเงี้ยเลยนะครับใบใหม่เปิดแล้วนะครับเนี่ยด่างแบบด่างสวยมากๆถ้าเอาไปผสมหรือตั้งแม่นะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยทรงเขาสวยนะครับไม่สูงมากด้วยครับต้นนี้นะ ต้นนี้เป็นศิลาเพชร 450 บาทนะครับมีอยู่3ต้นนะครับถ้าใครรับแจ้งบอลได้นะครับมีอยู่3ต้น450 บาทราคาต่อรองบอลได้นะสอบถามบอลได้นะครับผมถ้าบอลขายแพงไปหรือขายถูกไปไงทักมาแจ้งบอลได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำงานไม่ได้มีเวลามาอัปเดต ดูราคาด้วยนะต้นนี้เป็นณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ลุ้นนะครับผม สวยๆบอลมีหลายกระถางนะมันมีหลายกระถางแต่อยู่อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวบอลทำคลิปรวมกันแล้วก็ ให้ดูนะครับแต่ต้นนี้ณเมืองนนท์ต้นนี้นะ พิมพ์1นะครับผม200 บาทนะบอลจะขายที่200 บาทนะครับณเมืองนนท์นะครับพิมพ์1นะครับ200 บาทถ้าใครรับนะครับถ้าใครรับ แล้วก็ไก่เศรษฐีหน้าอย่างเงี้ยเลยนะครับหวานหวาน หน้าหวานหวาน หน้าหวานหวานสำหรับคลิปนี้150 บาทนะครับ150 บาทรวมส่งนะ ไก่เศรษฐีพิมพ์1นะครับ แล้วก็บอลมีอีกนี่ ต้นนี้ต้นใหญ่หน่อยนะครับ บอลให้ราคาเดียวกันนะครับ150 บาทไก่เศรษฐีนะครับเนี่ยครับใบใหม่ๆเขาจะกัดอย่างนี้เลยนะ150 บาทนะครับพิมพ์2นะครับ พิมพ์2นะครับ ดาวเหนือ ดาวเหนือโทษทีครับมนต์สวรรค์นะครับต้นนี้มนต์สวรรค์เม็ดเขาจะไม่ละเอียดนะ ถ้าใครรับนะ120 บาท120 บาท ต้นใหญ่แล้วนะครับผมคืบหนึ่งละ ครับผม120 บาท บอลมีพรสวงนะครับกาบแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ กาบแน่นๆพรสวง พรสวงกาบแน่นๆนะ180 บาทนะ180 บาทพิมพ์หนึ่งนะครับมันมีอยู่เหลือแค่2ต้นนะ นี่180 บาท พิมพ์2นะครับพรสวงหมดแล้วนะครับผมมีอยู่แค่2ต้นนะ มีอยู่แค่2ต้น พิมพ์2แล้วก็เนี่ยมีกำลังจะปล่อยได้แต่ก็ ยังเล็กอยู่นะมหาเศรษฐีถ้าใครรับก็ บอกบอลได้นะครับผมบอลให้ที่200ก็ได้ครับผมต้นมันยังไม่ค่อยใหญ่แต่รากล้นกระถางออกมาแล้วครับ มหาเศรษฐีนะครับไม้ป้ายที่สวยเลย นะครับไม้ป้ายที่ค่อนข้างที่จะสวย นะครับรอโต แล้วก็นาลีบุรพา นาลีบุรพาป้ายแล้วนะครับ ครับป้ายนี้ป้ายแล้วป้ายแล้ว150 บาทรวมส่ง ราคาจับจะได้จับต้องได้ขายถูกไปก็เดี๋ยวมีคนบ่นขายแพงไปก็จะมีคนบ่นเหมือนกัน ครับ อันนี้เป็นลูกธาตุบางแก้วนะครับ ลูกธาตุบางแก้ว สวยๆอย่างเงี้ยเลยนะครับหน้าใหม่ครับยิ่งโดนแดดเขาจะยิ่งกัดสีสวยมากๆนะบอลปล่อยให้150 บาทนะ รวมส่ง150 บาทรวมส่งลูกธาตุบางแก้วใครสนใจทักเลยนะ ครับผม บอลให้ดูต้นนี้นี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ หยกจักรพรรดิ ต้นนี้หยกจักรพรรดิ ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ150 บาทเหมือนกันใครรับ แจ้งวันได้เลยนะครับหยกจักรพรรดินะครับ150 บาทเหมือนกันนะ เอื้อมไม่ถึง <laughs> เอื้อมไม่ถึง ก็มีไม้มาปล่อย บางต้นบางก็แยกหน่อไปอย่างเงี้ยสุดหลัก เป็นไม้แยกหน่อ ต้นแม่เขาด่างนะครับผมยังไงหน่อบอลคิดว่ายังไงก็ต้องด่าง สุดเลยอย่าไปดูเผื่อมีอีกตู้ที่ปล่อยได้นะครับบอลคะตู้ไปครับตอนนี้ สถานะตู้เต็ม สถานะตู้เต็ม ธาตุบางแก้วอันนี้รอดอกรอเม็ด เต่งละ รอเม็ดครับอย่าบอลพลาดจำนวนละ หน้าเทพนะครับอันนี้หน้าเทพธาตุบางแก้วหน้าเทพ นี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ สวยมากๆเลยอย่าพลาดทำจำนวนจะมาแบ่งปันนะครับ ให้ดูไว้ก่อนลูกไม้ นี่ต้นนี้เศรษฐีสุพรรณเริ่มกัดสีแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าแม่เขาสวยมากๆนะครับ เนี่ยฟอร์มสวยๆต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะมันเปิดให้150 บาทเศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณ วันพฤหัสต้นเดียว150 บาทขายถูกไปไหมเนี่ย ประมาณ ต้นนี้150 บาทนะ ชมพูทวีป ต้นนี้แยกหน่อมานะบอลก็ให้150 บาทเหมือนกัน ขายถูกไปไหมเนี่ย พรสวงนี่เป็นถ้วยเลยนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วดูดิกาบแน่นมากๆนะครับกาบแน่นมากต้นนี้บอลขอ180 บาทนะไม้ใหญ่แล้ว180 บาท พรสวงนะพรสวงหลงอยู่ตู้นี้อีกหนึ่งต้น หยกจักรพรรดิอีกต้นนะครับ150 บาทเท่ากันเลย150 บาท ราคาบอลจะรวมค่าขนส่งแล้วนะครับก็คือเหมือนลูกค้าได้แค่ไม้ต้นละแบบ80 บาท100เดียวเองนะครับ คือบางส่วนอาจจะแบบขายราคานี้แล้วก็ไปบวกค่าขนส่งอีกแต่ก็คือของบอลรวมไปเลย มันก็เลย จะอยู่ราคาประมาณนี้นะ ค่าแพ็คค่าห่อก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น เพชรมณฑลนะ150 บาทเหมือนกันนะครับเนี่ยเริ่มกัดสีแล้วนะครับ เพชรมณฑลมันมี3ต้น มันมี3ต้น แรกๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่เวลาโตเข้ามาเขากัดสีค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ สวยมากๆนะครับเพชรมณฑลมี3ต้นนะ ทักมาหาบอลได้นะครับ150 บาท ไก่เศรษฐีนะครับไก่เศรษฐี ราคาเดียวกันเลยครับผมไก่เศรษฐี นี่ก็สวยนะบอลก็เก็บไว้นะสุดปรารถนา เดี๋ยว มีตู้ไหนอีกพาไป ชม บอลผ่าทำจำนวนไปเยอะเลย ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ รอดูอีกทีนึง ฟอร์มจะเป็นแบบไหน ตู้นี้มี น่าจะปล่อยได้ครับน้องแข็งแรงแล้วนะ อันนี้อาจารย์คงนะ บอลปล่อยให้380 บาทนะครับฟอร์มใหญ่แล้วไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับผม เริ่มกัดสีแล้วเดี๋ยวบอลให้ดูต้นแม่เขานะครับ ต้นแม่น่าจะอยู่ตู้นี้อาจารย์คง นี่ครับ จะสวยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยใบกลมสวยมากๆนะครับ เป็นตับเนี่ยครับสวยมากๆ380 บาทเท่านั้นนะ380 บาทเท่านั้น ปล่อยให้380 บาท โหเปิดตู้นี้มาก็แบบว้าวมาก ต้นนี้ยังส่งได้อยู่ไหมเนี่ย ชายชนแยกหน่อ สวยมากๆเลยครับต้นนี้380 บาทรวมส่งเหมือนกัน มันใหญ่แล้วแต่ไม่แน่ใจว่า2ใบ จะทิ้งหรือเปล่านะ2ใบเนี้ยนะเนี่ย เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วบอลไม่ค่อยได้เปิดเลย นะ380 บาท อันนี้รัตนรุ่งเรืองสวยมากๆมีศิลานักปราชญ์นะบอลเนี่ยบอลแยกหน่อมาบอลตั้งกระถางใหญ่ละ หลายต้นเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผม ตั้งกระถางใหญ่ อันนี้ นี่ นพเก้าอีกหน้าหนึ่งสวยมากๆเลย ชอบชอบ โตแล้วนะจ๊ะ มันนี่ล้อมเพชร ถ้า ใครรับอาจารย์คง380 บาทนะครับ380 บาทมาให้ดูแม่ไปแล้วนะครับนี่ต้นนี้ เป็นคืบเลยนะครับ380 บาท เมื่อกี้บนปล่อยมหาเศรษฐีไปเท่าไหร่นะ ราคาเดียวกันเลยนะ ครับผม250 บาท250 บาท รวมทรงมหาเศรษฐี มหาเศรษฐี แล้วก็มี นารีบุรพานารีบุรพา นะ นารีบุรพาสวยๆนะ แต่ต้นมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะบอลปล่อยให้180 บาทนะ180 บาทใครจะเก็บบอนป้ายนารีบุรพาแจ้งมาได้เลยนะครับ180 บาทเท่านั้นนะ180 บาทนี่ ป้ายทุกต้นนะครับ ต้นไหนไม่ป้ายพ่อค้าเลี้ยงเอง พ่อค้าเลี้ยงเอง จะบอกให้นี่เกาะเกร็ด เกาะเกร็ดสวยๆนะครับเดี๋ยวรอฟอร์มโตๆอีกนิดนึงนะครับ บอลจะมาแบ่งนะ แยกออกมานะครับ เกาะเกร็ดรอโตอีกนิดนึง ทับทิมทอง ครับเดี๋ยวให้ใบเปิดมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวบอลจะมาแบ่งปันนะครับ สำหรับทับทิมทองนะ มีหลายต้นเลยนะครับผมทับทิมทองเดี๋ยวรอให้ใบขึ้นมากกว่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอาไปตอนนี้คืออาจมันเป็นไม้ด่างครับ เดี๋ยวอาจจะ ช็อตได้ครับ ตู้นี้ครับลองไปดูอีกนะครับว่ามีอันไหนอีก นะ ศิลาเพชรวันแยกออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวบอลนำมาปล่อยนะ ศิลาเพชร ฝั่งนี้ มีต้นอะไรอีก งามวงวานนะครับ งามวงวานเป็นไม้แยกหน่อนะเขาจะเก้ๆก้างๆหน่อยแต่เริ่มกัดสีแล้วนะครับผมงามวงวาน ต้นละ200นะครับเป็นไม้แยกหน่อนะเนี่ย งามวงวาน ต้นละ200มันมี2ต้นนะ แล้วก็ต้นนี้นาราธิวาส นาราธิวาสก็เป็นไม้ที่สวยอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับผมนาราธิวาส150 บาท ราคานี้เลย ราคานี้เลยนาราธิวาส150 บาท นะเป็นไม้แยกหน่อ นะครับใครทักมาก่อนได้ก่อนนะครับเพราะว่าบอลปล่อยราคานี้คือ มันถูกมากๆเลยนะครับ ดาวเหนือนะครับ250 บาทนะเหลือต้นเดียวนะครับดาวเหนือ250 บาท อันนี้เป็น ไม้แยกหน่อของหมอจินดานะครับหมอจินดา ไม้แยกหน่อนะ200 บาทรวมส่งนะ200 บาทรวมส่ง ไม้แยกหน่อ ก็มี อันนี้เป็น สมประสงค์ ส่วนนี้เลี้ยงหญ้า เลี้ยงหญ้าไว้เยอะ สมประสงค์ต้นนี้น่าจะปล่อยได้ละน่าจะแพ็คได้ละ เขาจะคล้ายกับเจ้าปอแก้วนะครับผมสมประสงค์มันปล่อยให้นะครับผม สมประสงค์200 บาทรวมส่งนะใครรับนะต้นนี้นะครับผม200 บาทรวมส่ง ใครรับพิมพ์เลยหน้ากัดชมพูอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน ไม้ยังโตไม่ทันนะครับผมโตไม่ทัน เดี๋ยว อีกสักพักเดือน2 เดือนน่าจะมีออกมาค่อนข้างที่จะ เยอะเลย ถ้ามีจำนวน เยอะก็ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ สอบถามมันได้ง่ายๆขึ้นนะครับผม นี่ชมพูทวีป แยกหน่อ150 บาท150 บาท นี่ดาวเหนือต้นที่เขาเอฟไปแล้ว โดนแดดดีๆหน้าเขาจะกัดอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้อาจารย์ปอ ลูกไม้อาจารย์ปอ เดี๋ยวรอเป็นอีกใบหนึ่งก่อนนะ เป็นแยกหน่อมาเขายังไม่ค่อยแข็งแรง ส่วนนี้เลี้ยงหญ้า พามาดู เศรษฐีสุพรรณ ต้นละ150 บาทกัดแดงแล้ว ต้นละ150 บาท ดูให้ชัด เศรษฐีสุพรรณ นี่ หน้าแดงๆอย่างนี้เลยนะครับ150 บาทเศรษฐีสุพรรณ มีอยู่ประมาณ 3-4 ต้นนะครับ เศรษฐีสุพรรณนี่นะครับ150 บาท รวมส่ง เหมือนลูกค้าได้ต้นละ80 บาทเองนะ เหมือนลูกค้าได้ต้นละ80 บาท มันขายราคาพิเศษเลยไม่ได้ลงคลิปมา1 อาทิตย์นะ ก็เป็นราคาพิเศษสำหรับคลิปละกัน ครับผม ลืมดูไปเลย มีต้นนี้นะครับ ไม้แยกหน่อนี่กัดมาแล้วนะ ต้นนี้เป็นปีมะโรงนะครับ เป็นไม้แยกหน่อเขาจะเก้ๆก้างๆหน่อยนะครับแต่ถ้าส่งแล้วอาจจะเนี่ยใบใหม่เขาเริ่มออกมาสวยแล้วนะฟอร์มสวย สวยอย่างนี้เลยนะครับ เป็นไม้แยกหน่อ มันปล่อยให้450 บาทนะ450 บาท ต้นนี้นะ ปีมะโรง ตู้นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ โทรหาบอลได้ที่เบอร์ 0812601692 นะครับ 0812601692 หรือ 0816282752 นะครับ 0816282752 นะครับ พามาชมลูกไม้ ลูกไม้ของสวนนะครับใบกลมๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เปอะกลมๆเก็บไว้ตั้งแม่ เก็บไว้ตั้งแม่ ศิลาหุ้มทองบนเราตัว สาวนครชัยศรี เจ้าด่างเกินไป เจ้าก็เลยเป็นอย่างนี้ ไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆชมเลยต้นนี้พบรักนะครับ พบรักพอดีไปต่างจังหวัดมาต้นนี้เป็น อะไรเอ่ยจำไม่ได้ละ มาเยอะจัด เพชรจรัสแสงเนี่ยใบใหม่เปิดมาหูด่างสวยมากเพชรจรัสแสงนะ ต้นนี้มงคลมณี เนี่ยเป็นบอนใบกลมด่างที่สวยเลยนะมงคลมณีนะครับ ชอบเหมือนกันนะ น่ารักตะมุกตะมีดิ นี้ มณีมรกตนะบอลก็จะเก็บเพชรเมืองน่านบอลก็เก็บไว้นะครับ อันนี้เป็นรัตนจันทร์ ยังไม่มีจำนวนนะครับผมรัตนจันทร์แต่มันจะผ่าได้แล้วครับเดี๋ยวมันจะผ่า ต้นนี้เป็น <laughs> สาปูนผล ตู้นี้จะเป็นด่างแดงซะส่วนใหญ่นะครับ ด่างแดง ด่างแดงด่างขาว เก็บหมดนะครับบอลเก็บหมด ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเลือกชมกันได้นะครับผมหรือถ้าต้องการต้นไหนลองสอบถามบอลนะครับผมถ้ามีจำนวนบอลก็จะดูให้นะครับผม ยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสนใจต้นไม้โทรสอบถามมันได้หรือ add ID Line ได้นะครับผมที่เบอร์ 0816282752 นะครับผมเดี๋ยว หรือทักมาใน LINE ก็ได้นะครับผมว่าจองต้นนี้นะครับเพราะถ้า ไม่ทันยังไงก็คือบอลต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า น้องมีไม่กี่ต้นจริงๆนะครับผมก็จะเลือก ต้นสวยๆส่งให้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ